สวัสดีครับ ผมมณฑล ไรสังจาก Channel GolfSkyNet วันนี้เราจะมาเรียนรู้การ ทำ Simulation นะครับในการวิเคราะห์ความแข็งแรงของวัสดุที่เราออกแบบนะครับ จากตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะมีการสร้างแฟงนะครับ ซึ่งจำลองเป็นท่อนะครับ โดยจะมีแรงดันภายในด้านในอยู่ที่ 200 บาร์นะครับ แล้วก็จะมีการขันสกรูด้วยแรง 10 นิวตันต่อตารางเมตรนะครับ เราก็จะทำการวิเคราะห์ออกมาว่าจุดไหนนะครับที่เสี่ยงต่อ ความเสียหายนะครับ เราก็จะวิเคราะห์นะครับว่าจุดไหนที่เสี่ยงต่อความเสียหายนะครับ เมื่อเกิดการนำไปใช้งานนะครับ ตรงจุดสีแดงตรงบริเวณด้านนี้นะครับ จะมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดความเสียหายค่อนข้างมากนะครับ ก็คือจุดปลายบริเวณนี้นะครับ โดยเราจะมีการ input เข้าทางด้านนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นของเหลว นะครับ ไหลเข้ามาบริเวณนี้ด้วยแรงดัน 200 บาร์นะครับ แล้วก็ออกทางด้านนี้นะครับ ตรงบริเวณปลายตรงนี้ก็จะเกิด ความเครียดนะครับ เกิดขึ้นนะครับทำให้เกิด ความเสี่ยงต่อการเสียหายลักษณะตรงบริเวณปลายตรงนี้อาจจะฉีกได้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการสร้างกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยก็คลิกไปที่ Part นะครับ คลิกไปที่ Assembly นะครับ คลิกไปที่โอเค นะครับ จากนั้นนะครับ ให้ทำการ กด Cancel ตัวนี้ไปเราไม่ใช้นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมีการใช้คำสั่ง ตัว Library นะครับ โดยคลิกไปที่ตัว Design นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ตัว Routing ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ตัว Piping นะครับ แล้วก็เลือก Flange นะครับ เราก็เลือกตัวอันนี้นะครับ Welding Neck เลือกออกมานะครับ ตรงลักษณะแบบนี้ ตรงนี้เราจะเลือกขนาดของตัว Flange นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ Flange ที่ขนาด 150 นะครับ NPS ก็คือ 4 นะครับ แบบนี้ จากนั้นก็กดโอเค นะครับ แล้วก็เอาส่วนที่ 2 เขาจะถามว่าต้องการชิ้นที่ 2 ไหมโอเค ผมจะเลือกชิ้นที่ 2 นะครับ เอามาประกบกับตัวนี้ นะครับ จากนั้นก็กดโอเค ชิ้นที่ 3 เราไม่เอาแล้ว เรากด cancel ได้เลยครับ ตรงนี้เรามาดูนะครับเห็นว่ารูเนี่ยมันไม่ตรงกันนะครับ เพราะนั้นเราก็ให้คลิกไปที่รูบริเวณด้านนี้นะครับ แล้วกดชิปค้างไว้คลิกไปที่รูบริเวณด้านนี้ จากนั้นให้เลือกเป็น concentric นะครับ รูก็จะมาตรงกันแล้วเห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้ นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะทำการยึดสกรู นะครับ เข้าหากัน นะครับ วิธีการยึดสกรูเนี่ยนะครับ ก็ให้เลือกไปที่ตัว library นะครับ จากนั้นก็เลือกไปที่ toolbox นะครับ คลิกไปที่ add in นะครับ จากนั้นให้เลือกไปที่ตัวมาตรฐาน SI นะครับ เลือกไปที่ตัว bolt นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ hex head นะครับ จากนั้นก็เลือกสกรูตัวนี้นะครับ 3640 แล้วก็นำมาลากวาง นะครับ พอลากวางแล้วนะครับ จะเห็นว่าเขาจะเอาตัวสกรูเนี่ยมา map เข้ากับ ขนาดของรูตัว flange เองนะครับ โดยเขากำหนดมาว่ารูตัวนี้เป็น M18 นะครับ แล้วก็ให้ทำการยืดออกมานะครับ ลักษณะแบบนี้ นะครับ เห็นไหมครับ เราจะได้ลักษณะแบบนี้ โอเค ขนาดตัวนี้เราสามารถยืดหดได้นะครับ สมมุติว่าตัวนี้ผมต้องการที่ 80 นะครับ ผมก็ยืดไปที่ 80 ตรงนี้เรามาดู option นิดนึงนะครับ ในส่วนของ Thread Display เนี่ย นะครับ จะเห็นว่าเขาจะไม่แสดง ตัวรูปเกลียวให้ เราสามารถเลือก option นะครับ Cosmetic ก็คือจำลองเป็นลักษณะเกลียวนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ Schematic นะครับ ก็คือจะให้ทำเกลียวออกมาจริงๆนะครับ จากนั้นนะครับก็กดโอเคได้เลย นะครับ ลักษณะแบบนี้ นะครับ เราก็จะได้ตัวส่วนของสกรูขึ้นมานะครับ โอเค ผมกดโอเคปุ๊บ เราก็จะได้ละ เพราะนั้นตัวที่2ก็หลักการเดียวกันคือเอาไปวาง นะครับ ถ้ามันผิดรูปแบบนี้นะครับ ให้เราพยายาม คลิกหาขอบตรงนี้นะครับ เขาก็จะตรงกันพอดีนะครับ ถ้าสมมุติสลับกันเอาไปเกลียวขึ้นมาด้านนี้ไม่ถูกนะครับ ต้องเอาไปเกลียวไปด้านนี้ เอาหัวขึ้นมาด้านนี้ ให้ทำการไล่ออกมาลักษณะแบบนี้ นะครับ สังเกตไอคอนด้วยนะครับ จะเป็นไอคอนอันนี้แสดงว่าเราเลือกให้มัน match กับรูเรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้มันไม่ตรงเห็นไหมครับ ไอคอนจะเปลี่ยนนะครับ โอเค ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็กด cancel ออกมา ต่อมานะครับ เราจะสร้างในส่วนของตัว nut นะครับ ตัวโบท สร้างไปแล้ว ตอนนี้เราจะสร้างตัว nut นะครับ ก็ให้เลือกตัว nut ออกมานะครับ แล้วก็เลือกเป็น hex nut นะครับ แล้วก็ผมจะใช้ตัว hexagon ตัวนี้นะครับ เป็นมาตรฐานตัวหมายเลข 15581 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลากมาวาง ก็หลักการเดียวกันนะครับ ลากมาวางลักษณะแบบนี้ นะครับ ถ้าเราวางไปแล้วเนี่ย มันไม่โชว์ตัว nut นะครับ แสดงว่าเราเลือกไม่ถูก ก็คือไม่ match กับตัวหัวตัวนี้นะครับ ให้ cancel ออกมาแล้วเลือกใหม่ นะครับ ลักษณะแบบนี้ นะครับ ถ้าเลือกถูกต้องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ เขาจะเลือกมาว่าตัวนี้คือ M20 นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็กดโอเคได้เลย นะครับ แล้วก็ทำในส่วนของเกลียวที่2นะครับ วางไปเรื่อยๆ นะครับ ก็เราจะเห็นว่าโปรแกรม Solidworks เนี้ยจะง่ายนะครับ เขาจะมี library ที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยให้เราอยู่แล้วนะครับ แล้วพอเรามาวางเนี่ย มันก็จะ map เข้ากับตัว สกรูให้เองนะครับ เห็นว่าเขาจะฉลาดไม่จำเป็นต้องเลือกสกรูเลือกอะไรก็แล้วแต่นะครับ เขาจะเลือกให้เราอัตโนมัตินะครับ ขนาด จากนั้นก็กด cancel นะครับ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ละ นะครับ เห็นไหมครับ ต่อมานะครับ เมื่อเราได้ตรงนี้แล้ว แสดงว่าในส่วนของตัวชิ้นงานเนี่ย เราประกอบก็เรียบร้อยแล้ว เรามาดูในส่วนของการ Simulation กันนะครับ ให้เราคลิกไปที่แท็บ SolidWorks Add-in ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกตัว SolidWorks Simulation นะครับ ก็จะทำการรอสักครู่ให้โปรแกรมทำการโหลดขึ้นมานะครับ หลังจากที่โหลดขึ้นมาแล้ว เราจะเห็นว่าเขาจะมีแท็บ Simulation เกิดขึ้นนะครับ ให้คลิกไปที่แท็บ Simulation จากนั้นก็ให้คลิกไปที่ตัว New Study นะครับ จากนั้น ก็จะตั้งชื่อนะครับ ตรงนี้เราจะ มีโหลดให้เราเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ ในที่นี้เนี่ยเราจะกำหนดโหลดเป็น static ก่อนนะครับ ก็คือการกำหนดโหลดที่คงที่นะครับ ตรงนี้เราตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ จากนั้นก็กดโอเค นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเกิดเมนูตรงนี้ขึ้นมานะครับ ในลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ รูปร่างลักษณะแบบนี้ นะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของตัว นี้นะครับ ผมจะทำการ suspend ตรงนี้ไปก่อน นะครับ ก็คือคลิกไปที่ตัว suspend ตรงนี้นะครับ แล้วเรามาดูตัว part ตัวนี้จะเห็นว่าจะมีอยู่2ส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือเราจะคิดอยู่แค่ตรงนี้นะครับ โอเค ถ้าเรา unsuspend ตรงนี้นะครับ ดูว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวผม suspend ไปก่อน ผมกำหนด material ก่อนนะครับ ก็ให้คลิกขวาไปที่ตัวนี้แล้วก็ apply material นะครับ material ของตัว flange ตัวนี้นะครับ เราจะเลือกเป็น alloy steel นะครับ material สำคัญนะครับ เราจะต้องกำหนดให้ถูกต้องนะครับ ตามลักษณะที่เราออกแบบ กด apply แล้วก็กด close ออกไปนะครับ material ก็จะเข้ามาละ สังเกตจากสีที่มันเปลี่ยนนะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะ unsuspend ตรงนี้ได้นะครับ ลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมจะ suspend กลับไปนะครับ เพราะว่าเราจะอยู่ขั้นตอนการออกแบบ ก็ suspend ตัวนี้ไป เลือกยังไม่ครบนะครับ คลิกที่ตัวนี้แล้วก็เลือกหัวสกรูทั้งหมด แล้วก็ suspend นะครับ โอเค หลังจากที่เราเลือกตรงนี้แล้วนะครับ สังเกตตัว part เนี่ยก็จะมีแค่ 2 ชิ้นนะครับ ก็คือในส่วนของตัว welding ตัวนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ โอเค จากนั้นนะครับ ตัว connect นะครับ ตรง Go Bond Contact เนี่ยนะครับ ให้เราคลิกไปที่ Edit Define ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกเป็น Option Contact Type ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเราจะยังไม่ใช้ Option ตัวนี้นะครับ กดโอเคออกมานะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้คลิกไปที่ตัว Bolt นะครับ แล้วก็ให้ทำการคลิกไปที่ตัวนี้นะครับ ด้านหนึ่ง แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ อันแรกเลยเนี่ยจะต้องคลิกทางด้านขวานะครับ ก็คือถ้าดู isometric เนี่ยคลิกด้านขวา เพราะว่าด้านขวานี่จะเป็นตัว nut นะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยด้านนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตัว bolt ของเรานะครับ คลิกให้ถูกนะครับ จากนั้นนะครับกำหนดแรงขันก็คือที่ 10 นิวตันเมตรนะครับ ก็คือตัวนี้ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ ถ้าเลือกถูกนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นหัวสกรู ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของตัว nut ลักษณะแบบนี้นะครับโอเค ต่อมานะครับ ก็เหมือนกันนะครับ คลิกไปที่ตัวโบทนะครับ ก็ทำซ้ำให้ครบนะครับ ทั้งหมด 8 รูทำซ้ำให้ครบนะครับ แล้วก็เลือกให้ถูกนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตรงนี้จะต้องเป็น 10 นิวตันเมตร ก็คือแรงในการขันสกรูตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำต่อนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ แล้วก็คลิกตัวนี้ แล้วก็เลือกนะครับ ก็รูที่ 3 เรียบร้อย อ่ะ ผมลืมนะครับ ลืมใส่ค่า 10 นิวตันเมตร ให้คลิกขวาแล้วก็ edit define นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ 10 นิวตันเมตรนะครับ กดโอเคออกมานะครับ แล้วก็เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำส่วนที่เหลือ แล้วก็อีกด้านหนึ่งอย่าลืมคลิกตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ค่า 10 นิวตันเมตร ใส่ที่นี่ก็ได้นะครับ มีค่าเท่ากันเห็นไหมครับ จากนั้นก็กดโอเค แล้วก็ คลิกไปที่โบสนะครับ เลือกไปรูที่ 3 นะครับ ตอนนี้เป็นรูที่ 5 ละนะครับ รูที่ 5 ตรงนี้ก็ใส่เป็น 10 แล้วก็คลิกโอเคออกมานะครับ แล้วก็ เพิ่มรูที่ 6 นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่ torque เข้าไป 10 นิวตันเมตร กดโอเคออกมา ตัวนี้ผมลืมอะไรอ๋อตัวนี้เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่คลิกตรงนี้มันจะผิดนะครับ เพราะนั้นตัวนี้ให้เคลียร์ก่อน หน้านี้เป็นหน้าอะไรครับ หน้านี้ก็คือหน้าของหัวโบ๊ทนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นหน้าของแหวนนะครับ แล้วก็นิวตันเมตร10โอเค จากนั้นกดโอเคออกมานะครับ แล้วก็คลิกไปที่โบ๊ทใหม่นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกไปที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิก ไปที่ผิวนี้นะครับ ใส่นิวตัน10นะครับ กดโอเค แล้วก็ทำซ้ำนะครับ ลักษณะแบบนี้โบ๊ท นะครับ แล้วก็ผิวตรงนี้เลือกนะครับ ผิวที่ 2 คลิกก่อนนะครับ ผิวที่ 2 ใส่ตัวนี้เข้าไปเป็น 10นะครับ กดโอเคออกมานะครับ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้แหละเห็นไหมครับ เท่ากับว่าตรงนี้มันก็จะมี nut ทั้งหมด 8 ตัวซึ่งถูกต้องนะครับ ตอนนี้เรามาดูนะครับว่าเราจะใส่ load ยังไง นะครับ load ที่เราจะใส่นะครับ load ตัวนี้นะครับ เราจะใส่ load ได้ที่ตัว fixture ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น load ที่ fix เอาไว้นะครับ ก็คือไม่ใช่เป็น Dynamic Load นะครับ ก็คือให้คลิกขวานะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Fix Geometry นะครับ ก็คือด้านนี้จะโดนอยู่กับที่ไม่มีการเคลื่อนไหว คลิกไปที่ผิวนี้นะครับ ผิวนี้ นะครับ กดโอเคออกมา load จะโดน fix ละนะครับ สังเกตจากสัญลักษณ์รูปนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราจะมี load ที่เป็น external load นะครับ ก็คือ load ที่จะกระทำกับตัวชิ้นงานของเรานะครับ เราคลิกไปที่ external load นะครับ แล้วคลิกไปที่ pressure นะครับ ก็คือเราจะจำลองแรงดัน ภายในท่อตัวนี้นะครับ ก็ pressure ตัวนี้เนี่ยเราจะกำหนดเป็น psi นะครับกำหนดให้มีแรงดันอยู่ที่ 200 บาร์ นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ภายในท่อตัวนี้นะครับ แล้วก็ท่อตัวนี้ นะครับ ลักษณะแบบนี้ แล้วก็กดโอเค นะครับ ลูกศรก็แน่นอนนะครับ แรงดันจะกระทำภายในท่อนะครับ วิ่งจากข้างในออกข้างนอก นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วผมลองเพิ่มอีกโหลดหนึ่งละกันนะครับ โดยให้เป็น pressure ลักษณะแบบนี้นะครับ 200 บาร์นะครับ เหมือนกัน นะครับ เป็น PSI นะครับ แล้วคลิกไปที่ผิวหน้านี้ นะครับ โหลดตัวนี้เนี่ยแน่นอนมันจะโดนออกไปทางด้านบริเวณนี้ด้วยนะครับ เราจะต้องกำหนด reverse นะครับ direction เพราะว่าโหลดตัวนี้ผิดนะครับ ลูกศรมันเข้าด้านนี้ จริงๆ แรงดันที่ออกมาเนี่ยก็ต้องกระทำออกด้านนอก นะครับ เพราะนั้นเราก็จะคลิก reverse นะครับ จากนั้นก็คลิกโอเค นะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ โอเค หลังจากที่ได้ตรงนี้แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับ ก็คือเราต้องการผลลัพธ์ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็กดไปที่ปุ่มตัวนี้นะครับ ตัว Run this study นะครับ โปรแกรมก็จะทำการคำนวณให้นะครับ ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่า โปรแกรมจะใช้ระยะเวลาในการคำนวณ สักพักหนึ่งขึ้นอยู่กับความแรงของคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนนะครับ จะเห็นว่าเมื่อเรากำหนดค่า statistic ต่างๆ แล้วเนี่ยนะครับ ในส่วนของตัว โปรแกรมเนี่ย จะสามารถที่จะคำนวณให้เราอัตโนมัติค่อนข้างที่จะเร็ว นะครับ ไม่ยุ่งยากอะไร ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราจะต้องใช้สูตรในการคำนวณค่อนข้างเยอะ นะครับ ในส่วนลูกศรเนี่ยจะเห็นว่า เขาก็จะจำลองในทิศทางการหมุนของหัวสกรูให้เราด้วยเห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งทำให้การออกแบบเนี่ยค่อนข้างที่จะรวดเร็วแล้วก็ง่ายนะครับ แล้วข้อดีของโปรแกรม Solidworks เนี่ยก็คือมันสามารถที่จะสร้างตัว report ให้เราได้ด้วย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการสร้าง report ไปในตัวด้วยนะครับ เพราะบางท่านอาจจะต้องจำเป็นต้องใช้ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะวิเคราะห์มาแล้วนะครับ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยเขาจะบอกว่าความเครียด ของวัสดุเนี่ยจะเกิดขึ้นตรงไหน นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเขาก็จะบอกว่าตรงบริเวณปลายตรงนี้นะครับ จะมีโอกาสเกิดการฉีกขาด นะครับ มากที่สุดจากการที่ มีการ แรงดัน 200 บาร์ไหลเข้าทางด้านนี้นะครับ ตรงนี้จะเกิดความฉีกขาดมากที่สุด ก็แน่นอนเพราะว่าเป็นจุดที่อ่อนนะครับ นะครับ ตรงบริเวณอื่นจะไม่เกิด สีแดงๆนะครับ เพราะนั้นความหมายของสีก็คือสีแดงอันตรายสุดนะครับ แล้วก็ไล่ตามเฉดสีตรงนี้ลงมานะครับ เรามาดูค่าความเครียดของวัสดุนะครับ ก็จะเกิดรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นโครงสร้างของเราตัวนี้ structure เราตัวนี้จะเกิด จุด weak point ก็คือตรงบริเวณนี้นะครับ การเสียรูปของตัวนี้เนี่ยจะไม่มี นะครับ เห็นไหมครับ การบิดเบี้ยวตรงนี้จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะ เพราะว่าเราดีไซน์ค่อนข้างที่จะหนา นะครับ ตัว flange ตัวนี้นะครับ แต่ว่ามันจะเกิดความเค้นตรงบริเวณนี้ค่อนข้างมาก เพราะว่าเป็นจุดที่เราขันสกรูออกไป นะครับ ลักษณะแบบนี้ นะครับ ตอนนี้เรามาดู report นะครับว่าในส่วนของ report เนี่ย เขาจะสร้างอะไรออกมานะครับ report แรกเลยก็คือตัว report ตัวนี้นะครับ พอเราคลิกไปแล้วนะครับ เขาจะบอกว่า เราต้องการ report อะไรออกมาบ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเลือก report ทั้งหมดเลย นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ให้ Public ออกไป นะครับ เราต้องการใส่ดีไซน์อะไรไหม ใส่ชื่ออะไรไหม ใส่ชื่อบริษัทอะไรไหม แล้วแต่เราเลยนะครับ โลโก้สามารถใส่ได้ นะครับ ตอนนี้ผมจะลอง Public ออกไปนะครับ โปรแกรมก็จะทำการคำนวณสักครู่นะครับ เขาก็จะโชว์ว่าเขาจะคำนวณตรงส่วนไหนทำ report ตรงส่วนไหนนะครับตามรูปนี้เลย นะครับ ลักษณะแบบนี้ รอสักพักหนึ่งนะครับ เขาจะมาในรูปแบบของไฟล์ Word นะครับ พอทำออกมาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะดู report ส่งสรุปรายงานการออกแบบชิ้นนี้ได้เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะสะดวกทีเดียว แล้วก็ดูเป็นมืออาชีพค่อนข้างมากนะครับ ช้าเร็วนะครับขึ้นอยู่กับความแรงคอมพิวเตอร์นะครับ กับฮาร์ดดิสก์ของเรา ถ้าอยากให้แรงให้เร็ว memory จะต้องอย่างน้อย 32 กิกะไบต์นะครับ แล้วก็ควรที่จะเป็น SSD drive นะครับ มันจะทำให้เร็วขึ้นนะครับ โอเค ใกล้จะเสร็จแล้วครับ อันนี้ก็จำลอง strain นะครับ เห็นไหมครับ เขาจะมีตัว Table Content ต่างๆ ให้เราดูเลย นะครับ ตั้งแต่อะไรที่เราเลือกมาเนี่ย แล้วก็สรุปให้นะครับ ถ้าเราพิมพ์ข้อความลงไปเขาสรุปให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Model Information Resume อะไรต่างๆ แล้วแต่นะครับ มาดูกันแต่ละหน้านะครับ เนี่ยเขาจะสรุปให้เป็นดูเป็นมืออาชีพมากนะครับ ว่า solid body เราเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีน้ำหนักเท่าไหร่ มี volume เท่าไหร่ มี density เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ อยู่ที่โฟลเดอร์อะไรเวลาอะไรนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะระบุให้เราอย่างเรียบร้อยนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ไล่ลงมาดูเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะบอกว่าโอเค ตรงนี้ load pressure เนี่ยมาโดนเข้ามาทางด้านนี้เห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็สรุปมานะครับ ทิศทางต่างๆ bolt nut เป็นยังไงนะครับ แรงที่เรากำหนด diameter เท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ เห็นไหมครับ P load ที่เรากำหนด ค่า friction factor เรากำหนดไว้ที่ 0.2 นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยสรุปออกมานะครับ โอเคนะครับ เนี่ยก็จะได้ละเห็นไหมครับ เข้าสู่ออกมาสรุปแล้วก็จะพอดรูปออกมาให้เราดูด้วย ว่าจุดไหนที่มีลักษณะที่เป็น weak point ของเรานะครับ เนี่ยออกมา 3 รูปนะครับ ลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ ง่ายนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะมี report อีกอันหนึ่งก็คือ report ที่เป็น include image for report นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดรูปแบบของเราได้นะครับ ในกรณีที่มีหลาย ๆ Simulation นะครับ ที่เราสร้างเอาไว้ตรง static ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะจำลองได้ เช่นบางทีเราอาจจะบอกว่า ถ้าเราลด pressure เป็น 100 บาร์เกิดอะไรขึ้น หรือว่าถ้า pressure อัดเข้าไปถึง 500 บาร์จะเกิดความเสียหายตรงไหนเนี่ย เราสามารถที่จะทำ study ได้หลาย ๆ อันนะครับ โดยตอนที่เราสร้างเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับการใช้ Simulation ของโปรแกรม Solidworks นะครับ ซึ่ง Simulation ตัวนี้ในพื้นฐานแล้วเนี่ยก็สามารถช่วยวิเคราะห์ได้ในระดับดีตั้งแต่เริ่มต้นถึงปานกลางนะครับ ถ้าเป็นระดับที่สูงเนี่ยเขาจะมีซอฟต์แวร์ซึ่งเป็น Simulation Solidworks แยกออกไปต่างหากนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่อง Channel GolfSkyNet เพื่อติดตามเทคนิคดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ